วันนี้นะครับไม่ว่าพวกเราจะทำเมนูอะไรมาแลกปิ่นโตก็ตามนะครับ อย่างธีมวันนี้นะครับ อาหารใต้ร้อยอย่างแรงนะครับวัตถุดิบสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการทำอาหารก็คือน้ำมันครับ
ครับผม
ครับผมใช่แล้วครับ
ซึ่งน้ำมันที่เราใช้รังสรรค์เมนูกันในวันนี้ นั่นก็คือน้ำมันพืชลีลาโดยเทพลีลา
นี่
ไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อ น้ำมันพืชลีลานะครับ คุณค่าดีๆ จากสวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีรสชาติโดยเชฟระดับสากล ด้วยรางวัล Superior Taste Award ถึง สี่ ปีซ้อนครับ รวมถึงร้านอาหารที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์ก็เลือกใช้น้ำมันพืชลีลาด้วยเหมือนกันครับ
นี่เลยขวดนี้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันพืชลีลาของเขานะครับ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงครับ มีวิตามิน อี และยังมีโอเมก้า สามหกเก้า อีกด้วย
แถมยังใช้ได้ทั้งทอดผัดอบครบจบในขวดเดียวครับผมทำให้อาหารออกมาสีสวยหอมน่าทานกรอบนานไม่อมน้ำมันอีกด้วยครับ
และที่สำคัญนะครับน้ำมันไม่ดำง่ายครับ เพราะว่ามีจุดเกิดควันสูง และไม่มีสารก่อมะเร็ง ถ้าคุณกำลังมองหาน้ำมันพืชที่ใช้ได้ทั้งทอด ผัด อบ ครบจบในขวดเดียวเนี่ย ผมขอแนะนำน้ำมันพืชลีลาเลยครับ
หาซื้อน้ำมันพืชลีลาได้ที่ Lotus Lotus Go Fresh เซเว่น อีเลฟเว่น Tops ซี เจ More Gourmet Market ร้านค้าชั้นนำและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศเลยครับ
เย้